ว่าหนองห้างแห่งนี้เดือดร้อนอย่างไรมีความตื้นเขินอย่างไรแล้วถ้ามีการขุดลอกแล้วมันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไรและวันนี้เราได้นำเอาสิ่งดีๆมีกิจกรรมสนุกสนานมากมายพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายมาสนุกสนานรื่นเริงและได้ความรู้และแลกเปลี่ยนและที่สำคัญครับเรามารับฟังปัญหาเรามารับฟังและเรามาแก้ไขทำกันจริงๆให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย ขอบคุณโอ้นี่แจกผ้าห่มไม่ได้แจกกอดไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนจ้ะขอบคุณมาก อีกไม่กี่อาทิตย์กำลังจะเกี่ยวใช่ไหมนายกอยู่ๆน้องน้ำมาเจ๊งหมดเลย ไอ้ความเจ็บปวดอันนี้เจอปีแล้วปีเล่าเราเข้าใจดีดังนั้นวันนี้ที่มานะครับต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายเพราะว่ามีการทำหนังสือมาถึงที่กระทรวงเนี่ยหลายต่อหลายวิธีว่าหนองห้างแห่งนี้เดือดร้อนอย่างไรมีความตื้นเขินอย่างไรแล้วถ้ามีการขุดลอกแล้วมันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไร เมื่อเช้านี้เราอยู่กันที่อำเภอพานนะครับไปดูที่หนองห้างนะครับว่าเราจะพัฒนาพื้นที่ประมาณ 1,700 ไร่ให้กับพี่น้องชาวอำเภอพานได้ขนาดไหนอย่างไรวราวุธทำงานกันคนเดียวเนี่ยทำไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยตบมือให้กับทีมงานของกรมน้ำหน่อยเนี่ยใส่เสื้อสีฟ้ากันอยู่ยืนกันอยู่เยอะแยะเลยนะครับเพราะเพื่อนๆข้าราชการเหล่านี้แหละเป็นคนที่จะลงมาสำรวจเป็นคนที่จะมาบอกว่าตรงไหนควรจะทำก่อนตรงไหนควรจะทำหลังการตั้งงบประมาณจะเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเราก็มาที่อำเภอแม่สวยนะครับเรารักลูกเรารักหลานของพวกเรารักคนรุ่นต่อๆไปของแม่สวยของป่าแดดมากแค่ไหนอยู่ที่การกระทำของพวกเรากันในวันนี้วันนี้ได้มาที่เชียงรายอีกดีใจเหลือเกินดีใจที่พวกเราชาวบ้านแม่สวยกำลังจะได้อ่างเก็บน้ำกำลังจะมีพื้นที่การเกษตรที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็เพิ่มเรียกว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับพื้นที่ของบ้านของพวกเราแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพวกเราชาวกระทรวงทรัพย์นั้นจะสามารถมามอบสิ่งดีๆนะครับมาเฝ้าทรัพย์สินของพวกเราชาวเชียงรายชาวแม่สวยได้ต่อไปอีกนานเท่านาน อำเภอเวียงป่าเป้านะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลแม่เจดีย์ใหญ่นะครับเมื่อสักครู่ได้รับความเมตตากรุณาจากท่านพระครูไพบูลย์นะครับพัฒนาพิรักษ์ท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านให้ความกรุณามาดูแลให้การต้อนรับไปดูพิพิธภัณฑ์พระของท่านมากมายแล้วก็มาดูกันครับว่าเราจะมาสร้างคันกั้นน้ำทำอ่างเก็บน้ำแม่ลาหรือแม่โถนะครับให้กับพี่น้องชาวเวียงป่าเป้าแม่เจดีย์ใหญ่ได้อย่างไรนะครับทุกคนที่อยู่ตรงนี้อุตส่าห์แต่งตัวกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับสวยกันทุกคนสวยไหมเนี่ยครับสวยไหม สวยนะครับสวยขอบคุณทุกคนที่มาให้การต้อนรับนะจ๊ะขอบคุณมากขอบคุณจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณโอ้นี่แจกผ้าห่มไม่ได้แจกกอดไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนจ้าขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณนะครับขอบคุณมาก กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้เรามาจัดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมไทยนะครับที่จังหวัดเชียงรายเป็นการจัดนอกสถานที่นอกกรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรก
บ้านใครเคยน้ำท่วมบ้างยกมือให้ดูหน่อยสิครับบ้านใครน้ำท่วมบ้าง บ้านใครไม่เคยท่วมบ้างเลยมีไหมมีแต่น้ำแล้งใช่ไหมบ้านใครแล้งบ้างครับยกมือให้ดูหน่อยครับนั่นแหละพวกที่ไม่ได้ท่วมก็แล้งกันทั้งนั้นเลย สรุปแล้วพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับเจอกันมาหมดแล้วน้ำท่วมน้ำแล้งดินถล่มโคลนถล่ม นี่คือปรากฏการณ์ครับ ปรากฏการณ์ที่โลกของเราในวันนี้มันกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้น
ความสำคัญของวันสิ่งแวดล้อมไทยผมคิดว่ามาถึงวันนี้ทุกๆคนคงตระหนักดีแล้วนะครับจากสถานการณ์น้ำท่วมสถานการณ์ภัยแล้งนะครับไฟไหม้ป่าดินถล่มโคลนถล่มนั้นล้วนแล้วแต่เกิดมาจากน้ำมือของไม่ใช่ใครอื่นเลยครับไม่ใช่การลงโทษของธรรมชาติแต่เป็นน้ำมือของมนุษย์เราทั้งนั้นที่เรามาจัดงานวันสิ่งแวดล้อมไทยนั้นก็เพื่อที่จะสร้างความตระหนักนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความสำคัญในการที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย นอกจากนั้นวันนี้ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเรานะครับมาระลึกถึงความสำคัญของพี่น้องชาวทสม.หรือว่าอาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำหมู่บ้านที่เรามีกันอยู่ทั่วประเทศวันนี้มีพี่น้องชาวทสม.หลายคนครับได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมีโรงเรียนหลายแห่งนะครับเป็นสถานศึกษา Zero Waste School นะครับและมีชุมชนหลายชุมชนที่ได้รับรางวัลเป็นชุมชนต้นแบบประท้ายที่สุดแล้วสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่หน้าที่ของภาคเอกชนหรือประชาชนคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทั้ง 67 ล้านคนที่จะต้องมาร่วมกันผนึกกำลังกันแล้วเดินหน้าไปด้วยกันเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยของพวกเราให้มีความอุดมสมบูรณ์มีอากาศที่สะอาดมีน้ำที่ใสมีท้องฟ้าที่สวยงามไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานและนี่ก็คือความสำคัญของวันสิ่งแวดล้อมไทยที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราจัดกันขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ เรามาจบกิจกรรมของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและทีมงานของพวกเราที่จังหวัดเชียงรายกันด้วยงานทสสัญจรในเย็นวันนี้นะครับ วันนี้เราเริ่มต้นงานจากการที่เราได้เดินเยี่ยมชมบูธต่างๆนะครับทุกๆกรมทุกๆหน่วยงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราขนมาไว้ที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้แม้แต่กระทั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่เราขนเอาอาหารทะเลเอาขนเอาป่าชายเลนขนมาจนถึงที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ เฮ้ยต้องไปดูไดโนเสาร์นะไม่ได้นะเดี๋ยวทิปดีโกแล้วนะ ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายทุกๆคนที่ให้ความอบอุ่นกับพวกเราชาวกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับแหมทำให้วราวุธดีใจเหลือเกินนะครับว่ามีแฟนคลับมาจนถึงเชียงรายนะครับชุ่มปอดชุ่มหัวใจชื่นใจเหลือเกินทำให้มีแรงทำงานไปอีกหลายปีหลายสิบปีนะครับแล้วก็ทุ่มเทที่ทำงานให้กับพวกเราชาวจังหวัดเชียงรายต่อไปอีกนานเท่านาน 48 ชั่วโมงที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้เราได้ทำงานกันไปอย่างมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการดูการขุดลอกนะครับหนองห้างที่อำเภอพานไม่ว่าจะเป็นการไปดูพื้นที่ที่จะก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างที่อำเภอแม่สวยหรือแม้แต่แนวทางการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กแม่โถที่อำเภอเวียงป่าเป้าและวันนี้เราได้นำเอาสิ่งดีๆมีกิจกรรมสนุกสนานมากมายพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายมาสนุกสนานรื่นเริงและได้ความรู้และแลกเปลี่ยนและที่สำคัญครับเรามารับฟังปัญหาเรามารับฟังและเรามาแก้ไขทำกันจริงๆให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและวันนี้เราต้องขอบคุณนะครับพี่น้องชาวเชียงรายที่ให้การต้อนรับเห็นได้นะครับมีเสียงอึกกระทึกครึกโครมมีการแสดงมีการละเล่นมากมายครับ พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายน่ารักมากทุกๆรอยยิ้มทุกๆเสียงหัวเราะคือกำลังใจให้กับกระทรวงทรัพย์ในการทำงานต่อไปครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ